มีเกียรตินะครับ
เจ็ด ในปีหกสองเรื่องการมี อายุที่สูงขึ้นแต่มีสุขภาพ
เขตสุขภาพที่สี่ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ
ประเทศเราเองตอนนี้เข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ก็มีถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสังคมสูงวัย คราวนี้เนี่ยปัญหาของ ผู้สูงอายุเองเนี่ยก็เป็นปัญหาเรื่องการเคลื่อนที่หรือว่าการเข้าสู่การรักษาพยาบาล การที่เรามีรถโมบายที่จะออกไปตรวจเขาเนี่ยก็เป็นการให้บริการที่เรานำนำคลินิกเล็กๆเนี่ยไปไปถึงที่ให้ผู้สูงวัยของเราเนี่ยที่อยู่ในสถานที่ที่อาจจะห่างไกลไม่สะดวกเนี่ยเขาได้มีโอกาสเข้าถึง บริการทางการแพทย์ แล้วเราก็จะได้ตรวจจับไออะไรที่มันเห็นก่อนเนี่ยมันรักษาได้ก่อน มันก็จะเป็นการรักษาเขาได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็เป็นการที่จะยืดอายุให้เขามีความแข็งแรงทำให้เขาสุขภาพแข็งแรงเนี่ยได้ต่อเนื่องไปอีก นานนานกว่าที่ควรจะเป็น เพราะถ้าเกิดเขาไม่ได้รับการตรวจเลยเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้สึกว่าตัวเขาเป็นอะไรเขาก็ไม่อยากมา มาตรวจอีกทีหนึ่งตอนที่เขาเจ็บหนักแล้วเนี่ยบางทีรักษามันก็จะค่าใช้จ่ายมากขึ้น แล้วก็รักษาได้ยากขึ้นนะครับ การที่มีรถโมบายสุขภาพที่เราเน้นว่าเราจะออกมาในพื้นที่ที่ห่างไกลที่ไม่สะดวกเนี่ยเพื่อบริการกับผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุของเราเนี่ยได้รับการบริการที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เราเนี่ยจริงๆเราทำคันนี้เป็นต้นแบบนะครับ เราทำต้นแบบไปแล้วเราก็หวังว่าเราเราไม่ได้หวังเราจะให้ทางเขตสุขภาพที่สี่เนี่ยนำนำนำรถคันนี้ไปใช้บริการ เราก็หวังว่าตัวอย่างที่เราเอานำออกไปใช้เนี่ยทางท้องถิ่นเนี่ยถ้าเขาเห็นแล้วเขาเขาดูว่ามีประโยชน์ในท้องถิ่นเขาเพราะว่าการที่จะให้สาธารณสุขทำเองทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยมันก็เป็นภาระที่มากพอสมควรนะครับ เราก็เลยเหมือนกับเราคิดรถต้นแบบอันนี้มาเพื่อให้เห็นว่าการทำรถต้นแบบแบบนี้มันใช้ได้จริงใช้ได้ประโยชน์จริง แล้วทางผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆเนี่ยที่อยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ยถ้าเขาเห็นแล้วเขาคิดว่ามันมีประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่เขาเนี่ยเขาก็สามารถ นำ ตัวอย่างของที่เรา พัฒนาขึ้นเนี่ยนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เราก็หวังว่าในท้องถิ่นต่างๆเนี่ยถ้าเห็นด้วยเนี่ยเขาก็จะทำด้วยงบประมาณของเขาเอง แล้วทุกคนช่วยกันทำเนี่ยมันก็จะเกิดได้เร็ว แล้วมันก็จะ มีผลผลกับทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็วครับ สุขภาพอายุยืนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ต้องอายุยืนแบบมีคุณภาพ คือต้องไม่เจ็บไม่ป่วย ตอนนี้สถิติเราเนี่ย เราจะแข็งแรงจนถึงประมาณอายุ เจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่าอายุเฉลี่ยเนี่ยคนไทยเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แล้ว เพราะฉะนั้น แปด ปีสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นแปด แปด ปีที่มีอายุยืน แต่ว่าสุขภาพไม่ได้แข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะฝาก ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยให้รักษาสุขภาพตั้งแต่ยังไม่เข้ายังไม่ยังไม่ป่วยเนี่ยทำให้แข็งแรงก่อน เพื่อที่อายุจะได้ยืนนาน แล้วก็มีอายุยืนนานแบบที่มีคุณภาพ สามารถเล่นกับลูกเล่นกับหลานได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ต่อไปครับไทยใส่ใจสุขภาพแข็งแรงตลอดไป